ฮัลโหลสวัสดีคนวันนี้เรามาอยู่กับเกม Epic Seven กับช่วง Abyss เทพซ่าซึ่งเราก็มาอยู่กับชั้น 112 แล้วซึ่งชั้นนี้ก็เหมือนเดิม เป๊ะๆทีมชาติ <laughs> ดูคนดูสถิติคือแบบ 80 90 88 80 70 แล้วก็ 7 6 6 โอ้ my god ไม่ถึง 10% คือทีมชาติอย่างเดียวเลยเพราะว่าบอสตอนนี้มันเป็นบอสธาตุไฟแปลว่าอะไรบอสธาตุไฟเนี่ยจะต้องโดนธาตุน้ำตีซึ่งธาตุอากาศเป็นธาตุน้ำดังนั้นเป็นอะไรที่เข้าทางสุดๆเราสามารถทำ crit rate แค่ 85 ก็ได้แล้วก็ไปเน้นประสิทธิผลเอาสัก 85 แต่ว่าของเรามันทำเกินมาเพราะเดี๋ยวเราเผื่อไปลงชั้นอื่นด้วยเราก็เลยขี้เกียจเป็นของนะแล้วก็จะมีเป็นทามารินของเราก็เป็นสาย resist เหมือนเดิมแต่คือเราจะไม่ได้ว่าบอสตัวนี้มี resist ไหมแต่บอสตัวนี้ง่ายมากเพราะว่าเราแค่ดึงตบดึงตบดึงตบแล้วก็จบเลยแล้วก็เราจะมีเป็นลัดของเราเพิ่มประสิทธิผลมาแล้วเป็น 88 ที่จริงใช้ 85 พอแต่ว่าของมันล้นไปหน่อยก็เลยนิดนึงไม่เป็นไรแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นคิตตี้ของเหมือนเดิมเป๊ะๆเหมือนกับคลิปที่แล้วก็ขี้เกียจเปลี่ยนนะแล้วก็ไปเลยเดี๋ยวเราไปอธิบาย skill ข้างในเพราะบอสตัวนี้ไม่ค่อยยาก CP ไม่พอไม่รู้จักพลังของทีมชาติซะแล้วเจอบอส CP ไม่พอบอสตัวนี้ไม่มีอะไรมากอันดับที่ 1ฆ่าลูกน้อง สถานที่ 2ทำอะไรก็ฆ่าลูกน้องเหมือนกันบอสตัวนี้วิธีสู้ก็คือฆ่าลูกน้องอย่างเดียวเลยไม่ต้องทำอะไรเลย ตีไปแล้วก็ถ้าเกิดว่าตัวละครที่ไม่ใช่ธาตุน้ำนะถ้าเกิดเวลา ด่านแรกอ่ะมันจะโดน บอสตีแบบมันจะมีพวกตาบอด debuff อะไรพวกเนี้ยก็คือมันจะติด 100% เลยเพราะว่ามันจะติดแบบเนี้ยเพิ่ม damage แล้วก็ลดหลบ 15 แล้วก็เหมือนว่าจะมีแบบถ้าเกิดเรามี buff อะไรสักอย่างแล้วมันก็จะ ลบ resist เรามั้ง เนี่ยจะลดต้านทานที่ไม่ใช่น้ำถึงต่ำสุดก็คือเราจะไม่มี resist แต่ก็คือเป็นปัญหาไหมก็ไม่เป็นอ่ะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ เดี๋ยวเรา เหมือนว่าเราตีบอสไม่ได้ด้วยปะถ้าเกิดบอสอมตะ จะเคาน์เตอร์ปะ เมื่อถูกโจมตีจะดัน turn ทั้งหมด30งั้นเรายังไม่ตี เรา ปล่อยไว้ก่อน เอ๊ะทำไมยังเคาน์เตอร์อยู่อะ สงสัยมันเคาน์เตอร์มันปกติโอ้ my god ก่อแตก โอ้ potion ไม่ติดด้วย โอ้ my god งั้นเรา heal ก่อน potion นี่คือ artifact ที่ทามารินใช้มันจะล้างหนึ่ง buff หนึ่งอันซึ่งเราไม่ได้อัพเต็มถ้าอัพเต็มมันจะลบ 100% แต่ของเรามันไม่เต็ม มันก็เลย <laughs> ติดแงกอยู่นั่นแหละโอเคแต่ถ้ามันยังไม่ยิงลาดเราก็ไม่เป็นไร ถ้ามันไม่ยิงลาดแปลว่า มันยิงลาด โอเคแล้วเราก็โอเคล้างอันหนึ่งละแล้วก็ตีอันนี้เอาอันนี้ให้ตายก่อน ก็คือยังไงก็ต้องฆ่าไอ้เจ้าป้อมปืนให้หมดอะเพราะว่าอันนี้มันบังคับมันเป็น phase บังคับแต่ตอนบอสก็ต้องฆ่าลูกน้องเหมือนกันแหละเขาไม่ต่างกันอะก็คือ แต่ว่าจริงๆทั้งชั้นเนี่ย ก็มีแต่ฆ่าลูกน้อง <laughs> ก็คือความยากมันไม่มีเลย เพราะว่าลิเลียสมัน ไม่มีอะไรเลยแล้วว่าตัวนี้มันแทบจะไม่ใช่112ด้วยซ้ำมันความยากประมาณชั้นก่อน100อ่ะประมาณ97 98อ่ะ เผลอๆง่ายกว่าด้วยเพราะว่าถ้าเกิดเราเล่นมันเล่นทีมชาติได้แต่97เราเล่นทีมชาติไม่ได้อะไรอย่างนั้นโอเคแล้วเราก็ เก็บแปลงร่างไว้ใช้ตอนบอสเพราะลูกน้อง เอ๊ะเราว่ากดไปเลยก็ได้น่าจะได้มั้งเพราะว่าบอสยังเลือดเต็มอยู่เลย เดี๋ยวเรากดแปลงร่างไปเลยกันรอบเดียวแต่ถ้าเกิดว่ามันได้อีกรอบเราก็เก็บไว้ใช้ตอนบอส ตอนบอสน่าจะทันพอดีโอเคเดี๋ยวแปลงร่างไปเลย แปลงร่างแล้วก็
My song.
อันนี้ก็ไม่มี mechanic อะไรเลยบอสตัวนี้ยัด อย่างเดียว
Ladies and gentlemen.
คือมันหมดแล้วถ้าลูกน้องมันหมดแล้วก็ไม่มีความโหดแล้ว
Shine.
If I must fight,
แต่เดี๋ยวเรา ไม่ข้ามคลิปแล้วกันเพราะเดี๋ยว
I hope you're ready.
ทุกคนจะไม่ได้เห็นพลังของทีมชาติโอ้ my god ไม่น่าแปลงร่างเลยบอส <laughs> ตีทีเดียวโอ้ my god โอ้โหบอสเลือดเท่าไหร่เนี่ย ฮัลโหล <laughs> ไม่น่าแปลงร่างเลยแหมนิ่มเกิน เฉยเลยโอเคไปทาง mechanic ก็คือไม่มีอะไรมากยัดลูกน้องอย่างเดียวเลยเราไม่อ่านอะไรเลย ด้วยซ้ำ <laughs> เพราะว่า มันรายละเอียดมาเยอะแต่คือเอาง่ายๆก็ฆ่าลูกน้องก่อน จบ ถ้าลูกน้องหมดแล้วก็ตีบอสไม่มีอะไรเลยเล่นแค่นั้น อ๋อรู้สึกว่ามันลบ soul ด้วยป่ะทำไมรู้สึกว่า soul เราไม่พอ ไม่เป็นไร กันก็เดี๋ยวตีธรรมดา เราไม่รู้ว่าถ้าเกิดกดตีหมู่มันจะเป็นอะไรไหม
I will shine.
เดี๋ยวลอง test ทำไปดู เหมือนว่าตีหมู่ก็แค่ดันลูกน้อง แต่ก็ไม่ต้องกดก็ได้ นะเพราะว่ามันไม่มี ประโยชน์อะไรเท่าไหร่
I'll do what I want.
เพราะมันไม่มีอะไรเลย เห็นไหม
Should we get started?
buff โล่ไปก็ทีมก็ไม่ได้เลื่อนรถอะ เนี่ยจะหมดละ
I'm scared.
เดี๋ยวฮิวนิดนึง กลัวแค่คิตตี้ตายแค่นั้นแหละ
Away.
คือตัวอื่นมันไม่กังวลหรอก ตัวกังวลแค่คิตตี้
Will you play with me now?
แล้ว ก็ตายจบ phase แรกหมดแล้วแล้วเราก็ตีบอสได้เลย ไม่มีอะไรเลยตัวนี้ ค่อนข้างแบบชิวๆเดี๋ยวมันจะเรียกลูกน้องอีกรอบตอนเลือด 70% หรือ 30เนี่ยแหละจำไม่ได้ 50 มั้ง
I think I'm going to faint.
น่าจะ 50 โหถ้างั้นก็สบายอะหล่อยาวๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าบอส
Destroying everything?
ulti ก็น่าจะเรียกลูกน้องเหมือนกันแต่ว่า
Do your too annoying.
มันไม่สำคัญเพราะว่าลูกน้องตายหมดแล้ว มันไม่มีอะไรเลยตัวนี้
Clover so wants to play. Meow.
นะก็ตีไปทีมชาติตีไปเนี่ยแหละ โอ้ล้าง debuff โอ้น่ากลัวจังเลย ก็แต่ก็น่าจะตายแล้ว
This is the start.
นะยาวๆเลย บอสไม่ได้เล่นเราพูดเลย <laughs> ทีมข้อดีของทีมชาติ บอสจะไม่ได้เล่นรู้สึกว่าบอสมีอะไรบ้าง redeem Joker ไม่ได้ลดความพร้อมรบไม่ได้โอเค ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ ถ้ามันเรียนพยายามเน้น skill หนึ่งนะเพราะว่าถ้าเกิดว่า skill หนึ่งโชคดี ทางอากาศก็จะดูโอด้วย
Will you play with me now?
แล้วก็ตีไป ตีไป
I'm scared.
แปลงร่างได้แล้วแปลงร่างเลย
Listen.
ทีมนี้ได้ง่ายมากแต่ว่าข้อเสียของทีมนี้คือ auto ไม่ได้
My song.
แต่ไงก็ต้อง กดมือ
Listen to me sing.
แต่ข้อดีคือมันกดมันเล่นง่ายแล้วก็มันเล่นเพลิน มันกดแบบเพลินๆนะเพราะว่าเรา ได้เล่นอย่างเดียวเลยมันเห็นแบบเห็นว่าศัตรูโดนลุมตีแล้วมันมีความสุขอะไรอย่างนั้น <laughs> ว่าไปนั่นโอเคไป
I'll do what I want.
แปลงร่างปึ๊บ
Meow. Is it time for me, meow?
buff ก่อนแล้วเราก็ตี นี่เราว่าถ้าเกิด เป็น
Clover wants to play. Meow.
ด่านนี้คามิล่าน่าจะไวกว่าแต่จริงๆก็คงไม่ต่างกันเท่าไหร่ ถ้าเราก่อแตกมันก็ได้เลือด skill นี้จะเสกลูกน้องมาแล้วเราก็ฆ่าลูกน้องอีกรอบ
This
Play safe ไว้ก็ คือต้องฆ่าลูกน้องตลอด
is my stage.
ฆ่าลูกน้องไป
I'll protect you.
ถ้าเกิด ศัตรูไม่มีก่อ
This won't be an easy fight.
แตก เราก็ใช้ skill หนึ่งอย่างเดียวนะ แต่ถ้าก่อแตกเราสามารถกด ulti ได้ เพราะถ้านอกาศ ulti มันแรงกว่าต่อให้อัพ skill ไม่เต็ม
Destroying everything
ตาบอดไม่ เป็นไรเพราะว่า
is too annoying.
เราเน้น damage จากฮานอากาศอย่างเดียว โอเค ดึงมา
Ladies and gentlemen, let's shine!
ใส่เข้าไป
If I must fight, take this!
เรียบร้อยเหลืออีกตัวหนึ่ง
This is the start. Meow.
เก็บให้หมดเลย
Here. Meow.
หลังจากนั้นเราก็จะได้ตีบอสอย่างสบายใจ เรียบร้อยหมด
I
แล้วเราก็ตีบอส
think I'm going to faint.
Should we get started?
ยังไม่มี soul งั้นก็เก็บไว้ก่อน skill หนึ่งไปเพื่อดู โอ
Will you play with me, meow?
ถ้าไม่ดูโอก็ช่างมันไม่เป็นไร
Don't give up.
ยังไงก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว นะ
Destroying everything?
ตีไป
Meow meow. It's too annoying.
โอเคก่อแตกแล้วแต่ว่าโดนล้างไปเรียบร้อยแล้ว
Meow.
ก็ไม่เป็นไร
You can't close your eyes.
เอาใหม่ก็ได้
Yep.
ไม่มีก่อแตกฮาน อากาศก็ skill หนึ่ง
I'll do what I want. Here. Meow.
ยังไม่แตก
I'll protect you.
ฮานอากาศก็ skill หนึ่ง
I hope you're ready.
โอเคก่อแตกแล้วกด3ได้ แต่ว่า3ยังไม่มีกด1ไปก่อน
I'm scared.
เนี่ยชั้นนี้ง่ายมาก <laughs> แทบไม่ได้ทำอะไรเลยบอสแค่แบบ
Listen
poke ล้าง debuff แล้วก็เสกลูกน้องทำแค่2
to my song.
อย่าง
Listen to me sing.
ไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลย เพราะ skill มันมีแค่เนี้ย skill หนึ่งก็ตีแล้วเหมือนจะดูโอได้ปะเราไม่ แน่ใจ
Clarissa wants to play.
แต่ว่าเหมือนกับว่ามันไม่ใช่ดูโอแต่มันเป็น extra turn ให้ลูกน้อง แต่ถ้าลูกน้องมันไม่มีมันก็ ไม่ทำอะไร
Let's do this. This won't be an easy fight.
เนี่ย ง่ายมากชั้นนี้ oh my god ใน111ถึง120เนี่ยไอเนี่ยง่ายสุดละ
To your position!
บอกเลย
I'll do my best.
ความตึงไม่มี auto เพลินเพลิน ไม่ใช่ auto เรียกว่าอะไร
This is the start.
ดึง
Meow. Is it time for me, meow?
ดูโอ เพลินเพลิน เพราะมัน auto ไม่ได้ ถ้ามันมีระบบแบบให้ปรับให้
Will you play with me, meow?
ปิด skill 2ของคิตตี้ได้นะ โอ้โห auto ได้เลย
If I must fight,
เราพูดเลยว่าสบาย สบาย
take this!
เพราะเราจะสามารถเปลี่ยนลาดไปเป็นตัวอื่นได้ แล้วก็เอาเป็นทีม auto เลย แต่ตอนนี้มันยังไม่มีระบบนั้นก็ใช้ไปก่อนนะ โอเค เสร็จแล้วกับ 112 ถ้าใครมีอะไรสงสัยก็สามารถคอมเมนต์ได้ แต่ชั้นนี้เขาไม่มีอะไรสงสัยปะมันก็แค่เรื่องอย่างเงี้ย จะมีก็คือตัวแทนก็ไปหา ประหยัดสุดก็คือคาเมล่า เอาคาเมล่ามาใส่แทนคิตตี้ถ้าเกิดไม่มี ไว้เจอกันใหม่ชั้นต่อไป 113 บ๊ายบาย